สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสอนตัดต่อภาพโดยใช้โปรแกรม Photoshop นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้อย่างแรกเลยก็คือการใช้งานเมนูต่างๆนะครับ เริ่มต้นนะครับด้านบนสุดคือเมนูบาร์นะครับ จะรวบรวมคำสั่งในรูปแบบของเมนูนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือที่เป็นรูปไอคอนต่างๆ พวกนี้เขาเรียกว่า toolbar หรือว่าแถบเครื่องมือนะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ ให้นักเรียนสร้างเอกสารที่เราจะทำงานนะครับ โดยคลิกที่ไฟล์เลือก New นะครับ หน้าต่าง Photoshop นะครับก็จะปรากฏตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกขนาดในการทำงานขนาดเท่าไหร่นะครับ ในกรณีตัวอย่างนี้ครูจะสร้างกำหนดนะครับให้เป็นแบบพิกเซลนะครับ แล้วก็กำหนดความกว้างให้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็สูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล นะครับ Resolution สามร้อย พิกเซลนะครับ Color Mode เป็น อาร์ จี บี แปด บิต นะครับ แล้วก็ Background Color ก็จะเป็น White สีขาวนะครับ แล้วกด Create เมื่อสร้างเอกสารขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นหน้ากระดาษสีขาวๆโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของเขาเรียกว่า Layer นะครับ ทีนี้ Layer มันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ Layer ก็คือชั้นกระดาษหรือแผ่นใสที่วางทับๆซ้อนๆกันอยู่นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าครูคลิกที่ปุ่ม Create New Layer ตรงนี้นะครับ คลิก สาม ครั้งก็จะเห็นปรากฏขึ้นมาว่ามี Layer หนึ่ง ถึง Layer สาม แล้วก็ล่างสุดเป็น Background นะครับ Layer ที่หนึ่งนะครับ ครูจะใส่สีเหลืองเข้าไปนะครับ ส่วน Layer ที่สองนะครับ ครูจะใส่สีแดงเข้าไปนะครับ Layer ที่สามนะครับ ก็ใส่สีเขียว จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหน้าจอของ Photoshop เนี่ยจะปรากฏสีเขียวอยู่ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าด้านบนสุดของ layer เนี่ยคือ layer ที่สามซึ่งเป็นสีเขียวอยู่ มันก็เหมือนกับว่าบนสุดจะถูกทับด้วย layer ที่สามที่เป็นสีเขียวอยู่ ถัดลงมาจะเป็น layer ที่สองก็คือสีแดงนะครับ ถัดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นสีเหลือง layer ที่หนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็น background สีขาวนะครับ ถ้าสมมติว่ากูปิดการมองเห็น layer ที่สามนะครับ กดรูปตาออก layer ที่สามมองไม่เห็น มันก็จะกลายเป็นว่าจะไปเห็นสีแดงก็คือ layer ที่สองนะครับ ถ้าปิดการมองเห็น layer ที่สองก็จะเห็นเป็นสีเหลือง เพราะว่า layer ที่หนึ่งอยู่ด้านบนสุดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วถ้าปิด layer ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีขาวเป็น background นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดทั้งหมดนะครับ และต้องการให้ layer ที่หนึ่ง layer ที่หนึ่งเนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะครับ เราก็แค่คลิกซ้ายค้างที่ layer ที่หนึ่งนะครับ แล้วลากขึ้นไปวางไว้บนสุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าก็จะเป็นสีเหลือง ซึ่งเป็น layer ที่หนึ่งที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ ทีนี้ครูจะลองเพิ่ม layer ที่สี่ขึ้นมานะครับ และใส่ สีแบบใหม่นะครับ เขาเป็นสีดำ แต่จะเทสีเป็นแบบ Gradient Tool นะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ ถ้าครูทาสีใส่สีแบบ Gradient Tool ก็คือการไล่สีจากสีเข้มนะครับ แล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับ มันจะเป็นสีดำแล้วก็ค่อยๆจางหายไป จะสังเกตว่าสีดำเนี่ยจะมองเห็นด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นค่อยเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ เพราะว่า layer บนสุดเนี่ยมันจะเป็น layer แบบแผ่นใสนะครับ แบบโปร่งใสนั่นเองนะครับ ถ้าเราปิด layer ทั้งหมดนะครับ ไม่ให้มองเห็นอะไรเลยเนี่ย เราจะเห็นเป็น ตารางหมากรุก มันจะเป็นแบบโปร่งใสนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากด background สีขาวขึ้นมา มันก็จะเป็นการไล่จากดำไปสีขาวนะครับ ถ้าเกิดเราเปิด layer สองขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นการไล่จากดำมาแดงนะครับ ถ้า layer สามก็ดำมาเขียว layer หนึ่งก็จะเป็น ดำมาเหลืองนะครับ เราจะเรียงหนึ่ง สอง สามใหม่นะครับ เราหนึ่งมาไว้ใต้สุดเหมือนเดิม ก็จะเห็นเป็นสีเขียวอยู่บนสุดนะครับ ก็จะเป็นดำมาเขียวนั่นเอง วิธีการใส่ข้อความลงไปในรูปภาพในโปรแกรม Photoshop นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเลือกรูปภาพที่เราต้องการใส่นะครับ รูปนี้ สมมติว่าเราจะใส่ข้อความลงไปในรูปภาพรูปนี้นะครับ เราจะทำยังไง ให้เราใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ Horizontal Type Tool นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายตัว T ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็นำเมาส์มาคลิก ที่รูปภาพที่เราต้องการให้มีข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป ถ้าเราจะทำให้ข้อความมันใหญ่ขึ้นนะครับ ทำแถบดำนะครับ ครอบคลุมข้อความทั้งหมดนะครับ แล้วก็ คลิกที่ด้านบนนะครับ เลือกขนาดของตัวอักษรนะครับ ให้ใหญ่ขึ้น เราสามารถเปลี่ยนแบบตัวอักษรได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรได้ตรงนี้นะครับ นะครับ ถ้าเรายังอยากทำให้มันใหญ่ขึ้นอีกนะครับ เราสามารถ ไปที่เมนู Edit แล้วก็เลือก Free Transform นะครับ เราก็สามารถขยายตัวหนังสือขึ้นได้นะครับ แก้ไขเสร็จแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่เงาให้กับตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่ปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ ที่อยู่ตรง Layer นะครับ แล้วก็เลือก Drop Shadow เราสามารถเลือกความจางความเข้มของเงาได้นะครับ กำหนดองศาของเงาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ กำหนดตรงนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ นะครับ ถ้าตัวหนังสือยังไม่เด่นชัดพอนะครับ นักเรียนสามารถกำหนดขอบเส้นของตัวอักษรได้ โดยคลิกที่ สโตรกนะครับ กำหนดไซส์นะครับ จะเอาความหนาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ความเข้มความจางของขอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ กดโอเคนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความข้อความใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เราก็สามารถกดที่เครื่องมือ Horizontal Type Tool ตรงนี้ แล้วก็คลิกพิมพ์เหมือนเดิมได้ ทำแถบดำเพื่อเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนแบบตัวอักษร แล้วถ้าเราจะเคลื่อนย้ายนะครับ เราก็คลิกที่เครื่องมือ Move Tool ตรงนี้นะครับ หรือกดปุ่มตัว V บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็จับคลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วลาก ปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราจะขยายจะปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ เราคลิกที่เมนู Edit แล้วก็สามารถเลือก Free Transform ตรงนี้ หรือกดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วกดตัว T นะครับ แล้วก็ขยายออก ขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter วิธีการตัดต่อภาพตั้งแต่สองภาพขึ้นไปโดยใช้โปรแกรม Photoshop ทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มต้นเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก New จากนั้นกำหนด width นะครับ ความกว้างแล้วก็ความสูงเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกด Create นะครับ เมื่อกด Create เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างการทำงานที่เป็นรูปตารางหมากฮอตนะครับ อันนี้หมายถึงว่ามันมันจะไม่มีสีนะครับ จะเป็นแบบโปร่งใส เป็นเหมือนแผ่นใสมาวางหนึ่งแผ่น โดดๆอยู่แผ่นเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ ลองใส่สี background นะครับ โดยการที่เราเลือกสีตรงนี้นะครับ ตรงที่ toolbar แล้วก็เลือกสีมาหนึ่งสีนะครับ สีไหนก็ได้ จากนั้นใช้เครื่องมือ Paint Bucket Tool ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เห็นเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างอื่นอย่างที่เป็น Gradient Tool อยู่ตรงนี้ เราสามารถกดคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วมันก็จะปรากฏเครื่องมืออื่นๆโผล่ขึ้นมาที่มันซ่อนกันอยู่นะครับ ในกรณีนี้เราจะเลือกเป็น Paint Bucket Tool นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไป จากนั้นเราก็เปิดรูปภาพที่เราต้องการจะตัดต่อนำมารวมกันนะครับนำมาใส่เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ทีนี้เราไม่ต้องการเอาภาพพื้นหลังมาด้วยนะครับ เราต้องการเอาเฉพาะ ตัวบุคคลนะครับ มาใส่ในหน้าต่างของเราที่เราสร้างไว้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ เราคลิกที่ Magic Wand Tool ก่อนนะครับ จากนั้นเลือก Select Subject นะครับ เมื่อ Select Subject แล้วนะครับ โปรแกรมจะมี เอ ไอ นะครับ คอยตรวจสอบแล้วก็เลือก Subject ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ พอเราเลือกเสร็จ เราก็คลิกที่ Select and Mask นะครับ พอกด Select and Mask เนี่ย เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ใช้ Scroll Mouse นะครับ เลื่อนซูมเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับจะมีสีเขียวอยู่ เราใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ Refine Edge Brush Tool นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปคลิกลบสีเขียวออกจากเส้นผมนะครับ จะสังเกตว่าเครื่องมือตัวนี้จะช่วยนะครับ ลบสีออกจากเส้นผมให้เรานะครับ ตรงนี้มีสีเขียวอยู่ลบออกนะครับ อ่ะเอาพอ นิดหน่อยๆนะครับ จากนั้นก็ Output to ให้กำหนดเป็น New Layer with Layer Mask นะครับ กดปุ่มโอเค เราจะได้ตัวบุคคลที่เราต้องการนะครับ โดยเอาพื้นหลังสีเขียวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราจะนำรูปภาพตัวบุคคลที่เราได้ทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาใส่หน้าต่างที่เราได้สร้างไว้นะครับ เราก็คลิกที่ Layer เราก็คลิกที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ เอาเครื่องมือ Move Tool นะครับ มาคลิกซ้ายค้างที่ตัวบุคคลนะครับ แล้วลากมาใส่ พื้นที่ที่เราสร้างไว้อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็ปิดออกไปได้เลย ถ้าเราต้องการปรับขนาดให้มันเหมาะสมกับหน้าต่างที่เราสร้างไว้นะครับ ให้นักเรียนกดปุ่ม Ctrl T นะครับ หรือจะไปที่เมนู Edit แล้วก็เลือก Free Transform ก็ได้นะครับ เราก็สามารถปรับขนาด ย่อลงนะครับ ตามที่เราต้องการได้ ประมาณนี้ นะครับ เมื่อปรับขนาดตามที่เราต้องการได้แล้วกดปุ่ม Enter นะครับ ต่อไปยังไม่หมดนะครับ เราจะเลือก ตัวแบบอีกหนึ่งคนนะครับ มาวาง ดึงออกมาก่อน เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ Magic Wand Tool ตรงนี้นะครับ เลือก Select Subject ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือก Select and Mask ลองซูมเข้าไปดู มีเส้นผมตรงไหนที่สีเขียวเกินหรือเปล่า อันนี้โอเคแล้วนะครับ โปรแกรมค่อนข้างฉลาดนะครับ มีตรงนี้นิดนึงเอาออก สีเขียวออกนิดนึงนะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ถ้ามีเวลาก็นั่งค่อยๆถูๆไปนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันครับ จากนั้นเลือกตรง Output to ให้เป็น New Layer with Layer Mask นะครับ กดโอเค ทำเหมือนเดิมครับ คลิกที่ Toolbar Move Tool ตรงนี้นะครับ หรือกดตัว V ก็ได้ แล้วก็คลิกค้างลากมา วางนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าจะมีสีเขียวปนมาด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวไประบายออกไปลบออกอกลบออกได้นะครับ จากนั้นก็กด Ctrl T แล้วปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดประมาณนี้ กด Enter อ่ะ ตัวนี้ก็ปิดออกไป เห็นไหมครับ มีสองรูปแล้ว จากนั้นก็ลองใส่ข้อความนะครับ โดยกดปุ่มตัว T หรือกดที่เครื่องมือ Toolbar Horizontal Type Tool ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถ พิมพ์ตัวนี้อย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ตัวหนังสือสีขาว อ่าเอาสั้นๆแค่นี้ ถ้าอยากให้ตัวหนังสือนะครับอยู่ด้านหลังตัวบุคคลนะครับ เราก็ลาก layer ของตัวหนังสือเนี่ยเอามาวางด้านหลังนะครับ เอาไว้ใต้สุดนะตัวหนังสือก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ อย่างนี้ ใส่ เงาให้ add a layer style นะครับ drop shadow ให้มันมีเงาสักหน่อย อันนี้เงา ไกลไป ประมาณนี้ ไซส์ปรับให้มันพอดีนะครับ กดโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ รวมรูปภาพนะครับ การตัดต่อภาพให้มีหลาย layer ในรูปเดียว